กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผม GEARKUNG แล้ววันนี้ผมจะมาสุ่มปืนนะครับ วันนี้ผมเตรียมเพชรมาแล้วนี่ ผมจะมาสุ่มปืนเวล 7ผมอยากได้นี่มากซองยาว ถ้าเป็นไปได้ขอซองยาว มันการันตี10 ครั้งทุกคน ผมขอซองยาวเลยถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้ก็กอซ่า กอซ่าก็ยังดี ไม่ก็ฟาร์มาร์เนี่ยแหละ 3ปืนเนี้ย ขอแค่3ปืนนี้ UMP กับ MP5 ไม่ค่อยอยากได้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ไม่ค่อยอยากได้ เดี๋ยวไปเริ่มสุ่มกันเลยทุกคน จัดไปก่อนรอบแรก แปลกๆแล้ว รอบแรก ขอสักเหรียญหนึ่ง สักเหรียญหนึ่งฮะโหไม่ออกครับทุกคน ไม่เป็นไร ยังมีอีก9รอบ ไปกันต่อเลย ขอแบบดีๆเลยได้ไหมทุกคน มันจะเกลือเกินไปละ ไม่เกลือหรอก แต่ก็เกลือ อะไรพูดอะไรเนี่ย อันนี้ออกมาอันนึง ก็ถือว่าโอเค ข้ามไป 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 มี2อัน ข้ามไป ข้ามไปอีก1อัน กดต่อไหม กดต่อดีครับ รออะไร แต่ว่าเหมือนจะไม่ออก อันนี้เราจะไม่ข้าม ออกมาอันนึง โอเค ยังอยู่ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ปืนอะไรอะทุกคน ไม่ได้มอง โถ่เอ้ย มองไม่ทัน ปืนอะไรวะ ขอซองยาว ฮะ MP5 ไม่อยากได้เลย ไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยเราก็ได้ MP5 มา ว้าว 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 ก็เกลือแหละ ไม่ได้ปืนที่ไม่อยากได้ ไปดูกันเลยครับ นี่ MP5 ไม่สนด้วย ผมใช้เหรียญอะไรอัพไม่รู้ เดี๋ยวไปสุ่มก่อน มีเหรียญสุ่มอยู่ นี่อันนี้ เปิดไป 7 กล่อง โคตรน้อย แล้วก็อันนี้ด้วย เอาไอ้เนี่ย โทเค็นกลาง อีโวกลางอะ เอาไปใช้อัพเลยครับทุกคน ผมก็น่าจะอีกนานกว่าจะได้สุ่ม เก็บตังค์ก่อน ไม่มีตังค์ อัพไป มาสุ่มอะไร อัพดิ อันนี้ได้แค่เวล 3 นะครับ น่าจะต้องเก็บไปเรื่อยๆ อะเถอะเอ้ย แต่ก่อนจากกันไปครับทุกคนนี่ ขออนุญาต 9 ที กดแบบเร็วๆ โอเค เรียบร้อย เกลือ เกลือ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็แค่มาสุ่มปืนให้ทุกคนดู แล้วเราก็ได้ปืนที่เราไม่ต้องการ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาไว้เล่นเล่นได้อยู่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ บ๊ายบาย